ก็สวัสดีอีกรอบนะครับสำหรับ อี พี นี้ แล้วก็ จะมีสองตอนนะครับสำหรับ อี พี นี้ อันนี้จะเป็นตอนที่สอง สำหรับตอนที่แล้วเราจบลงด้วย วิธีการทำกระถางเนาะแต่เรายังไม่ได้แกะกระถางครับผมตอนนี้ก็คือเราจบเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้กระถางของเราแข็งแล้วนะครับผมพอกระถางเราแข็งเนี่ยเราก็จะมาเอากระถางมันออก บล็อก นะครับผมเนี่ยเห็นปะเวลาเขาแห้งก็จะมี การหดตัวของปูนแล้วก็กระดาษก็จะหดตัวเราก็จะเห็นขอบ แต่วิธีการแกะออกก็คือเราก็จะเคาะกับพื้นนิดหน่อยนึงเนาะเพื่อให้เขาออกได้ง่ายขึ้น อ่าเนี่ยเห็นไหมครับออกแล้ว ตอนนี้เราก็ได้ได้กระถางที่เคาะออกจากบล็อกเรียบร้อยแล้วเนาะแล้วเดี๋ยวเราก็มาแต่งกันหน่อยนึง แต่งตามขอบตามอะไรโดยใช้กระดาษทรายขัดแต่งให้เรียบร้อยนะแล้วเราก็มาทาสีอันนี้ก็คือเป็นการทาสีรองพื้นอันนี้เราจะรองพื้นขาวการรองพื้นขาวอ่ะเพื่อจะ ทำสีออกมามันก็จะเห็นสีที่เราทำอ่ะชัดเจนขึ้นเนาะตอนนี้เรารองพื้นเรียบร้อยแล้ว วัสดุสำหรับ ที่เราจะใช้ในการทำสีก็มีหนึ่งนะครับหนึ่งคือน้ำอันนี้เป็นน้ำเปล่านะครับผมที่เราใช้กันทั่วไปเนี่ยน้ำประปาก็ได้น้ำอะไรก็ได้สอง อันนี้ครับก็จะเป็น เป็นสีนะครับผมเป็นแม่สี แม่สีทั่วๆไปก็คือจะมีแดง แล้วก็เหลืองแล้วก็น้ำเงินตัวนี้นะครับผมก็เราจะใช้แค่สามสีนี้ในการทำ เนาะอันนี้เป็นสีนะครับบอกไว้ก่อนนะอันนี้เป็นสีน้ำมันนะครับผม เป็นสีน้ำมัน ใช้ผสมทินเนอร์นะครับผมก็จะมีกลิ่นทินเนอร์เล็กน้อย ที่เราใช้สีน้ำมันเพราะเวลาที่เราหยด สีลงไปในน้ำอ่ะ สีเขาจะแตกตัวออกจากน้ำเขาก็จะไม่เกาะกันเนาะแล้วเราก็จะเอา กระถางที่เราทำสีรองพื้นไว้เนี่ยจุ่มลงไปเนาะเราก็จะได้สี ซึ่งแต่ละครั้งเนี่ยสีจะออกมาก็คือจะออกมาไม่เหมือนกันนะครับผมอ่ะตอนนี้เรามาดูกันเลยค่อยๆดูกันนะ อันนี้เราได้สีมาแล้วเนาะเราก็ตักจะตักสีอะไรก่อนก็ได้โดยไม่จำเป็นว่าต้องเป็นสีแดงหรือเหลืองหรือน้ำเงินเนาะวิธีการก็คือเราตักขึ้นมาช้อนหนึ่ง แล้วเราก็ค่อยๆหย่อนนะครับค่อยๆหย่อนสีลงไปเห็นไหมครับสีจะแตกตัวออก อันนี้เป็นสีแดงหนึ่งสีที่เราใช้ อีกสีหนึ่งก็จะเป็นสีน้ำเงิน หย่อนต่ำๆนะครับอย่าหย่อนสูง สีเขาก็จะแตกตัวออกจากกัน เนี่ยครับ พอสีแตกตัวออกจากกันแล้วสีเขาก็จะมีบล็อกของเขา ในน้ำตัวนี้เพื่อไม่ให้สีกระจายออกข้างนอกเนาะเราก็มีวัสดุอีกตัวหนึ่งคือไม้จิ้มฟันเราก็ใช้ไม้จิ้มฟันเนี่ยเขี่ยสี เนาะเพื่อดึงทิศทางของสี อันนี้จะเขี่ยออกเห็นปะสีก็จะวิ่งตามไม้จิ้มฟันของเรา วิธีการเขี่ยก็คือเขี่ยจากตรงกลางออกข้างนอกนะครับ จุดตรงกลางแล้วก็ออกไปข้างนอกอย่างนี้ จุดตรงกลางออกข้างนอก เราต้องทำด้วยความรวดเร็วหน่อยนะครับ เพราะสีน้ำมันเขาจะแห้ง แล้วก็คือตัวนี้เราก็จะมีครีมตัวนี้ออกมาอีกตัวนึงเวลาสำหรับเราจะเอากระถางลงไปเพื่อไม่ให้เปื้อนมือ เราก็คีบไว้ประมาณนี้ครับ แล้วเราก็จุ่มลงไปในสีที่เราได้เขียนไว้เมื่อกี้ จุ่มลงไปค่อยๆจุ่มนะครับ จุ่มแล้วก็บิดนิดนึงขอบกระถางนิดนึง เพื่อสีจะได้กระจายทั่วขอบกระถาง เราจะให้สีตรงไหน เราก็สามารถเอียงเอียงเข้าไปได้ พอเราจุ่มกระถาง มิดน้ำแล้วนะครับ ผมอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งดึงดึงเอากระถางขึ้นมา เราใช้กระดาษนะครับ โดยใช้อีกมืออีกข้างหนึ่ง ปาดกระดาษ ปาดเอาสีออก เห็นไหมครับ สีจะติดกระดาษขึ้นมา เหตุที่ว่าเราต้อง ปาดสีออกเพราะเวลาที่เรายกสีขึ้นมาเอ้ยยกกระถางขึ้นมาครับผมถ้าเราไม่ปาดสีตัวนี้ออก กระถางที่ทำสำเร็จแล้วก็จะติดสี เนาะติดสีที่เราอ่าอยู่หน้าเนี่ยติดสี กระถางที่ทำสีแล้วดึงขึ้นมาก็จะติดสีเนาะอันนี้คือเราปาดสีด้านหน้าออกมาแล้ว เราก็มาดูกระถางกันเลยว่า สีที่ออกมาจะเป็นยังไงนะ อันนี้ครับ นี่สำหรับสีที่เราทำเมื่อกี้ทำลงไป ลักษณะสีก็จะออกมาประมาณนี้ สีจะกระจายทั่วนะครับ แล้วก็ที่เป็นแม่สีที่เราผสมลงไปเมื่อกี้สามสีอย่างเงี้ยก็จะออกมาเป็นสีชมพู เห็นไหมครับ มีขาวอยู่แล้วก็จะเป็นสีชมพูนิดนึงหรือว่าจะมีสีส้มในที่ว่าอ่าสี แดงผสมกับสีเหลืองก็จะเป็นสีส้ม เนี่ยครับผมก็จะประมาณนี้เนาะก็จะออกมาแต่ละครั้งก็จะออกมาไม่เหมือนกัน เนี่ยครับผม เป็นวิธีการทำ อ่าง่ายๆนะครับผม แต่เราต้องเข้าใจสีนิดนึงว่าถ้าเราทำช้าเกินไป สีเขาก็จะ แห้งแล้วก็ไม่เกาะตัว ตอนนี้ก็คือว่าเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมา เนี่ยใช้มือจับลักษณะเนี้ยแล้วเราก็ทิ้งนะครับผมทิ้งไว้สักประมาณสัก อ่าห้าห้าถึงสิบนาทีนะถ้าอยู่กลางแจ้งหน่อยหรือว่าอยู่ในอ่า เอาไปตากแดดเขาก็จะแห้งไวนิดนึงเนาะ ครับผมตอนนี้ก็คือเราจะได้แล้วได้สี ลักษณะนี้เขาเรียกว่าการอ่าเขาเรียกว่าเป็นการจุ่มสีซึ่งเป็นสีที่ลอยน้ำทำแต่ละครั้งจะออกมาไม่เหมือนกันนะครับผมร้อยครั้งก็จะออกมาไม่เหมือนกันเลยในแต่ละครั้งเห็นไหมครับ เราก็จะได้สี ประมาณนี้สำหรับเอาไว้ใส่แคนตัสหรือว่าปลูกต้นไม้สวยๆนะครับผม ง่ายๆนะครับผมจากเศษกระดาษที่เราทิ้งแล้วเปลือกรังไข่ นะครับผมเราก็สามารถทำเป็นกระถางเพิ่มมูลค่าให้กระถางของเราได้สวยงาม นะครับผม โอเคถ้าเกิดใครไม่เข้าใจยังไงก็ ดูย้อนกลับมาดูอีกทีนึงก็ได้เนาะ ก็จะประมาณนี้ครับผมสำหรับ การทำกระถางสำหรับ อี พี นี้ นะครับผมเอาไปลองทำดูได้ครับ ใช้ได้ ใช้งานได้จริง เนาะ โอเค ขอบคุณมากครับสำหรับ อี พี นี้ ทั้งตอนที่หนึ่งแล้วก็ตอนที่สอง ในระหว่างการทำกระถาง แล้วก็การทำสีกระถาง เอาไว้ใช้คงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับ ดี ไอ วาย ทั้งหลายที่อยากหางานง่ายๆทำกันนะครับผม โอเค ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับผมเผื่อโอกาสหน้าจะได้มีงาน ดี ไอ วาย งานศิลปะ แล้วก็งานทำสวนเล็กๆน้อยๆมาฝาก ให้ดูชมกันนะครับผม ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ